ไปไหนอะหายไปไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
แล้วใครลืมไว้อะ
หนูจะบัวให้
แล้วทำไงดีอะ
โทรศัพท์ของหนู
ทำไงดีคะ เสียใจไหม
ไม่ได้โทรศัพท์ของหนูหาย
เสียใจไหมคะ
เสียใจ
เสียใจทำยังไงอะ
ไม่เอาโทรศัพท์บาดูข้างบน
โอ้เหรอร้องไห้แงเลยเนาะ ทำไงดีอะ
โทรศัพท์ของหนูหาย โทรศัพท์ของหนูหาย โทรศัพท์ของหนูหาย
อดดูลิงห้าตัวเลยเนาะ
ลิงห้าตัว
ใช่ค่ะ
นุ่งยิงกันจะมองเบียง
ไม่ได้ดูแล้ว
ข้างล่าง คุณมองไม่ให้ได้ดูมองเบียง
อดดูเลยอ่ะ โอ้โห
จะตาย
ฮะ
จะตาย
ลิงตาย
จะตาย
อะไรนะ
จะตาย
แม่จะตายคืออะไร เสียใจเหรอ อดดูเลยเนาะ
ดูนี่ค่ะตัว
โอ้อ๋อ น้องเสียใจ อ๋อ แปลว่าเสียใจนะคะ อดดูเลย
ตัว